สวัสดีค่ะ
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 มาพบกับพวกเราอีกแล้วใน
ควี
Queen Tube
นทูควีนทูควีนทู
คนนี้ใครเนี่ย
นกแก้ว
นกแก้วเหรอคะ นกแก้วนกขุนทอง ค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้มีทีเด็ดเราจะมาเล่น challenge กันอีกแล้วนะคะ
อีกแล้วนะคะ
อีกแล้ว
Real food versus gummy food
อาหารจริงกับอาหารที่เป็นกัมมี่นะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้มีกับน้องควีนนะคะ ใครจะโชคดีโชคร้ายนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ น้องควีนจะเลือกเอาถาดตรงหน้าหรือว่าถาดตรงหน้าหมามีจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ น้องควีนจะเปลี่ยนนะคะ เอาถาดนี้ไป
โอเค
เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวหนึ
หนึ่่
ง
ง สอง
สองสาม
เย้
น้องควีนได้เฟรนช์ฟรายนะคะ
โอ้ยอันนี้อะไรไม่เคยเห็นเลย
ส่วนอันนี้เป็นกัมมี่เฟรนช์ฟรายโอ้ย
ขอลองหน่อย
ไม่เอา
ขอลองหน่อย
ลองของตัวเองก่อนดิ
อืม
เป็นไง
อร่อยเนี่ย
เดี๋ยวมาชิมพร้อมกันนะ มามามีชิมของมามีบ้าง
กินไปแล้วอ่ะ
มามีชิมของมามีนะคะ อันนี้มันไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เป็นเฟรนช์ฟรายอ่ะ ซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ เป็น กัมมี่เฟรนช์ฟราย อืม หอมอ่ะน้ำตาลเยอะไปหน่อย
อืม
อืมนะ
หมายถึงเวลาเลือกแล้วลูกเลือกอันนี้อันนี้คุณเลือกอันนี้
หอมมัน
คุณเลือกกัมมี่
ชอบอันนี้เหรอ หมามีชอบอันนี้
อร่อยมาก
มันหวานน่ะหมามีไม่ชอบ โอเค มาแล
โอ้เคถึงเวลาเลือก
ว อ่าน้องวีเลือก
Switch
อันไหน
หรือว่าเอามา
โอเค
โอเค
ready
one two three
ว้า
yeah
ว
orange
อะไรอ่ะ มีกระจิงเดียว นี่นะคะ เป็นกัมมี่ส้มนะคะ ไป ของฉัน อืม กลิ่นส้มส้ม
อ่าฮะ แม่ลูกกันที่แรกว่าฉันเลยนะเนี่ย
อืม อืม นี่ของหมามีนะคะ เป็นส้มที่
มามีแกะให้หน่อย
เป็นส้มหนึ่งกลีบที่ปอกมาให้เรียบร้อยแล้ว
แกะให้หน่อย
อืม เหมือนส้มจริงๆเลยค่ะ
ก็เป็นส้มจริงๆไงคะ
เอาเหรอ หมามีนึกว่าเป็นกัมมี่ เดี๋ยวหมามีชิมครึ่งนึงแล้วก็อีกครึ่งให้น้องควีนนะ
อืม
อืม อืม อร่อยเอาไหม กินส้มเยอะๆนะคะ ทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง จะได้ไม่เป็นหวัดนะคะ เลือกส้มใช่ไหมหมอเอกก็เลือกส้มเหมือนกันค่ะ ส้มอร่อยกว่า มาแล้ว So you want
ตัว
you want a switch?
Switch.
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง สาม
สาม ทำไมมามีได้แต่กัมมี่เนี่ยวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวดิรอด้วยดิ ของมามีนะคะเป็นแตงโมกัมมี่แตงโม โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ อืม
เอาหมไหม
เดี๋ยวเราไม่ขอชิม ทำไมความรู้สึกทำไมความรู้สึกตอนเริ่มกินนะ เหมือนกินเหมือนกินอะไรนะเหมือนกินมะขามมะขามคุกมะขามเขาเรียกอะไรมะขามแก้วแต่พอเคี้ยวไปนะคะมันก็ได้รสชาติแตงโมจริงๆด้วยแต่มันก็สับสนเหมือนกันว่ามันแตงโมหรือมันแคนตาลูปกันแน่มันไม่เหมือนถึงรสชาตินะมันไม่ใช่ว่าไอ้ไอ้ตรงสีเขียวเนี่ยมันเป็นรสชาติแคนตาลูปมาค่ะ อืม
นี่หนองน้ำลูกขอชิมหน่อย
ถ้า มันเป็นรูป มันเป็น gelly รูปรูปแตงโมก็จริงนะ <laughs> รูปแตงโมก็จริงแต่ว่ารสชาติอ่ะอันเนี้ยเป็นแคนตาลูปแล้วก็อันเนี้ยเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมใช่ไหมได้รสชาติแคนตาลูปเลยใช่ไหม
ใช่ สตรอเบอรี่กับแคนตาลูป
แต่อร่อยเนาะ เราไม่ชอบแคนตาลูป
อืมกัมมี่กัมมี่
อื ม
คุยเลือกกัมมี่
สำหรับแบบนี้มันมีเลือกแตงโมค่ะเพราะว่าน้ำตาลน้อยกว่า มาแล้วตอนนี้น้องควีนจะเลือกอันตรงหน้าหรือว่าเลือกสลับกัน
Switch.
Switch
Okay. One, two,
two
three.
three
Wait.
ไป ควีนได้อะไรเนี่
สับปะรด
ย แล้วหมามีจะกินยังไงคะโอ้ ราชินีนะคะ
ราชินีผลไม้
ราชินีนี่คือมงกุฎของน้องควีนนะคะ
นี่คือราชินีผลไม้
มงกุฎประจำตำแหน่งนะคะมิสฮาวายเอียนประจำปีนี้นะคะ
มาดูคือราชินีผลไม้แท้เลยหมาไม่แท้
แทะเลยเหรอให้แบบมีแทะเลยเหรอแทะแทะเลยแบบมีแทะเลย หืมหวานโอเคเอาละน้องควีนชอบอันไหนมากที่สุดสับปะรดจริงกับกัมมี่
รสชาติกัมมี่
<laughs> ชอบอันไหนมากที่สุด ชอบอันจริงเหรอสับปะรดจริงเหรอคะมามี่ก็เหมือนกันค่ะผลไม้แท้นะคะอร่อยกว่า โอเค
โอเค
มาแล้ว
โอเค one two three.
โอ้
Chicken.
โอ้ So cute น่ารักจังเลย cutie cutie อุ้ยมันพุงมันหยุยหยุยด้วยมันน่ารักจังเลย
ไม่ใช่สกุชี่นะคะ
น้องควีนอยากกินได้ไหมอ่ะอุ้ยอย่าแกะมันดิ
<laughs> ทำไม
ควีนอย่าทำ
เนี่ย
โอ้ น่ารักใครจะไปกินลงอ่ะ ส่วนอันนี้นะคะ
หอมไหม มามีเราจะกินให้หมดเลยอ่ะ
ใครจะไปกินลง เอา น่ารักจังเลยดูสิพุงมันหยุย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 
อ่ะอ่ะ
ใครจะกินได้ลงคอนะคะ นี่ควีนแทะแล้วน่ารักอ่ะควรจะกินแล้วน้อง
เอาไปก็กิน
เราไม่คิดจะชิมน่ารักไหมคะน่ารักมากเลยเนาะใครจะไปกินหรอควีน ควีนอย่าทำมันโอ้ ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
เย้
เย้ มาแล้วน้องควีนเอาอันไหนจะแลกก็เปล่า Switch or
Swish.
switch
Okay, one, two, three.
two three ว้า
Oh.
ย กล้วยกระจุงเดียวอ่ะย
อืม
ู
อ้าวกล้วยเล็ก
เดี๋ยวเรามาชิมกล้วยกันดีกว่านะคะ อื
อืม อืม อืม
ม อืม ไม่เอาเหรอ อร่อยดีนะดูสิคะ มีใครกินกล้วยอย่างน้องควีนบ้างไหมคะดูแทะอย่างกับตัวกระรอกแทะกล้วยดู ควีนไม่กินไส้กล้วยเหรอลูก
อืม
โอเค
โอเค
มาแล้ ว แลกไหมเปลี่ยนไหม
ไม่
ไม่เปลี่ยนเหรอ หนึ่งสองสาม
สอง สาม เย้ พิซซ่า
พิซซ่า อุ้ยขยี้แบบนั้นแล้วใครจะกินน่ะเชียว อืม
อื ม
อืม อร่อยอ่ะโอเคให้คะแนนเลยค่ะน้องควีนจะเลือกอะไร
อันนี้เต็มร้อย
<laughs> เลือกพิซซ่านะคะหมามิก็เลือกพิซซ่าเหมือนกัน
คะแนน อยู่ออกร้อย
แล้วอันนี้ไม่ชอบเหรอไม่ชอบกัมมี่เหรอ
อันนี้เอาสิบ
สิบเหรออืมให้อันนี้เต็มสิบอันนี้เต็มร้อยค่ะโอเค
มา
มาแล้
แล้วควีน
ว น้องควีนเลือกอันไหนจะสลับไหมหรือว่าจะเอาอันข้างล่าง
ไม่สลับเอาอันนี้
ไม่ไม่ไม่สลับใช่ไหมโอเค
ว่าเอ้ยหนึ่ง
สอง
สองสามเปิดยาก
สาม ไม่กล้าเปิดอ่ะ ไก่ตัด <laughs> หนอนยี
อืมอืม ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วมันก็อร่อยด้วยอันนี้เป็นรสรสบลูเบอร์รี่อันนี้เชอรี่ แล้วคุยชอบบลูเบอร์รี่นะคะ
นี่นะคะคือหนอนนะคะ ไส้เดือนใช่ไหมตอนนี้นะคะจริงๆมันไม่ใช่หนอนค่ะ แต่มันคือสปาเกตตี้นะคะ ซอสหมึกนะคะมันเป็นสีดำ นี่มันดูยี
อืมแบบอร่อยคุยเอาอันนี้
เอาอันนั้นเหรอ แล้วน้องควีนคิดว่ามันไม่จะเอาอันไหนล่ะ ฮะ
หมามีปากหมามีดำจัง
ก็มันเป็นสปาเกตตี้ซอสหมึกไง
แต่ว่ามันสวยนะ
สวยเหรอ
ใช่
โอเค ตอนนี้นะคะก็มาที่อันที่อะไรก็ไม่รู้นะ
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วเหรอ จานนี้เซอร์ไพรส์แน่เลย เมื่อกี้ก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วนะเป็นหนอนยักษ์แล้วก็อี
โอเค
disgusting โอเค น้องควีนจะเปลี่ยนไหม จะเลื่อนสลับกันไหม
ไม่สลับ
ไม่สลับใช่ไหม งั้นมาตรงหน้า เปิดพร้อมกันนะ
หน
หนึ่ง
ึ่งสอง
สองสาม
สามเป๊ะ
ทำไมของมามีไม่มีอ่ะ
คุณมีโคโคล่า เย่
เออทำไมของมามีไม่มีอะไร
อุ้ย
โค้กเย็น
ชน
ฉั
ชน
นอ้าวแล้วจะดื่มยังไงอ่ะ เด็กๆไม่ควรกินโค้ก
ควร
อะไรของควีนเล่าเดี๋ยวแบบนี้ลองชิมอันนี้ว่างนะคะ อืมพอ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็นะคะพวกเรานะคะก็ขอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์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 ให้เยอะๆเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ เพจนะคะ Queen Tube นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากจะพลาด
เย
ไม่อยากจะพ้ลาดข่าวดีไม่อยากจะพลาดเซอร์ไพรส์นะนะคะ ก็ต้อง ไปกดไลค์ให้ด้วยนะคะที่เพจ
ควีนทู
Queen Tube ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย Stay queen, be queen. Bye bye.